ครับผม นายบอยคนเก่าครับ เดี๋ยวสิพาไปยามนกครับ นี่ใส่หมายที่สองครับ จะได้อีกบ่ครับ ครับผม ไปครับ พุ้นครับ พุ้น บ่อนใส่ครับพุ้น ใต้ต้นแต้พุ้นละครับ ไกลๆ พุ้นละ แม่ใหญ่ครับ ไปย่างครับ เขาเพิ่นก็เกี่ยวเบิดแล้วล่ะครับ ก็จะอึดแต่บ่อนใส่บัดทีนี้ เบิ่งครับ เกี่ยวข้าวเบิดแล้วช่วงนี้ บ่มีเหลือแล้ว ครับผม ให้เบิ่งครับ นี่แหละครับ อยู่ใกล้ถนนดำพุ้นละครับ พุ้นละครับ ถนนดำ รถแล่นปุ้นป้านปุ้นป้านอยู่พุ้นละครับผม ก็บ่ได้ใส่ไกลหรอกครับ ใส่ไกลบ่ได้หรอกครับ เพิ่นทันได้เกี่ยวเบิด เดี๋ยวเห็นเพิ่นเกี่ยวแถวนี้นึงครับ อ้าวครับ แม่นแล้วครับ หนึ่งหลัง หนึ่งหลัง หนึ่งแต้มครับผม โอ้ ตัวแม่ครับ ตัวแม่ครับผม โอ้ หมานอยู่ครับ ออกมาค่ำก็ได้เมื่อนี้ หมานครับ หมาน หลังที่สองไม่มีครับ มาครับ หลังที่สาม เงียบครับ ไปอีกครับ ไปอีก หลังที่สี่ครับ ใส่อยู่สี่หลังนี่แหละครับผม เงียบครับ อ้าว สี่หลัง หมานหนึ่งแต้มครับ ครับผม ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปปลดนกตัวนี้ก่อนเด้อครับผมนี่ เดี๋ยวจั่งสิถ่ายมาให้เบิ่งใหม่ครับ